บอกนะครับว่าอย่ามีแฟนเป็นทหารอากาศเลย
ต่อไปท่ายิงชุดที่ 3 ท่าคุกเข่ายิงเป็นการหลบวิถีกระสุนจากฝ่ายตรงข้ามแล้วยิงตอบโต้ ประกอบด้วยคุกเข่าตรงหน้า คุกเข่าหน้าทางซ้าย คุกเข่าหน้าทางขวา
โอ้ยเสียว
และตรงหน้าคุกเข่าหลังครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดในกองพันครับโอ้โห เราไปแสดงมาแล้ว เราไม่อยากบอกแต่เราขอบอกเราจะบอกว่าไปที่ไหนมา
ครับซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งในโอกาสที่คณะนายทหารนักเรียนหลักต่างๆที่เยี่ยมชมดู
ว้าว
23
ไม่กลัว
วันกองทัพไทยนะครับร่วมกับทหารบกที่มณฑลทหารบกที่ 24 ค่ายประจักษ์ศิลปาคมข้างๆเรานี่เองนะครับ
ผมไม่กลัวเลย
ซึ่งเป็นหน่วยเดียวที่ได้รับความไว้วางใจให้ทำการแสดงให้กับผู้ร่วมพิธี
ว้าว ครับผม
ชมในช่วงพักนะครับ
ครับผม
ซึ่งได้รับความ ได้รับคำชมนะครับจากผู้บัญชาการมณฑลทหารบกเป็นประจำทุกปี
มีหน่วยเดียวซะด้วย
ป้านแม่บังเงือออก
ดู ครับผม โอ้โหสวยงามแท้น้องโอ้โหเยี่ยมจริงๆแม่กำลังใจเสียงตบมือครับ นะครับก็จะกลับไปที่เดิม วับ ขอบคุณครับสวยงามแม่น้องหนูลูกๆกำลังร้องไห้อยู่ครับ เยี่ยมจริงๆ
ม้วนหน้ามือเดียวคุกเข่านะครับม้วนหน้ามือเดียวคุกเข่า
มือเดียวก็ได้ ไอ้ที่จริงแล้วผมก็จะลงไปแสดงด้วยอยู่ครับแต่ทางผู้บังคับกองพันท่านไม่อนุญาตท่านบอกว่าอายุเกิน พอเป็นจริง